สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair ARPG ครับ patch ล่าสุดตอนฉลองครบรอบ 1 ปี Diablo 4 มีข้อมูลที่ผมมองว่าสำคัญมากนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนมีข้อมูลมากที่สุดก่อนจะเอาไปเล่นจริงนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับคอนเทนต์หลักของซีซั่นอย่าง The Pit นะครับ เราก็จะมาดูกันว่า เราแปลงผลข้อมูลที่ได้จาก Patch Note เนี่ยว่าอย่างไรบ้างสำหรับ Patch Note นะครับ รายละเอียดหลักๆ สาระสำคัญมีแค่เรื่องการ อธิบายนะครับ rate drop ที่ปรับเพิ่มขึ้นนะโดยเพิ่มจากเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่า rate ใหม่เนี่ยนะครับคือการ drop Stygian Stone นะซึ่งหลายๆคนสงสัยว่า Stygian Stone คืออะไร มันคือ Material Farm Boss ที่ราคาแพงที่สุดในเกมตอนนี้ นะครับ แพงสุดในเกมตอนนี้เลย เดี๋ยวขอโหลดรูปมาก่อน อ่ะ รูปนี้ก็ได้นะครับ น่าจะเห็น Stygian Stone กันอยู่นะครับ มันคือ Material ในการฟาร์มบอส Tormented นะครับ หรือ Uber นั่นแหละ ทีนี้นะครับ ปกติมันเป็น Material ที่หายากมาก มีก็สุ่ม drop จาก World Boss และแน่นอนมีสุ่ม drop จาก The Pit ไม่มีใครรู้ว่า rate เท่าไหร่ แต่ตอนนี้นะครับทางทีมงานบริษัทให้ เลข point เรามา 4 จุด และแน่นอนครับ 4 จุดนี้เราก็สามารถเอามาพอดกราฟได้ tier 1มีโอกาส drop ที่ 5% tier 40 10% tier 118% tier 230% คำถามคือแล้ว tier อื่นๆนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์เราจะได้เปรียบเทียบกันได้ แล้วมันห่างกันไหม 99 กับ 100 ห่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องกังวลนะ เราเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาพอดเป็นกราฟเป็นจุดสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ 1 5 40 10 118 230 ใครไม่สนใจ part นี้ข้ามไปได้เลยนะครับ ไปดูท้ายคลิปตอนสรุปให้แล้วนะครับ ผมจะมีสรุปว่า ชั้น 10 20 30 40 50 ไปจนถึง 200 เนี่ยห่างกันทีละ 10 เนี่ยโอกาส drop Stygian Stone กี่เปอร์เซ็นต์ และเอาโอกาสที่ได้ไปเลือกเอานะครับว่าอยากฟาร์มชั้นไหน แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องขออนุญาตทำกราฟขึ้นมาก่อนนะฮะ มันต้องเป็น M C โอเคเราได้กราฟออกมาแล้ว จะเห็นได้ชัดนะครับว่ากราฟของอัตรา drop เนี่ยเป็นเส้นตรงแน่นอนนะครับ เป็นเส้นตรงแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็แค่ต้องเอาค่านี้ไปใส่ 0.15 125795 0.125795 ใช่ไหม แล้วก็ 5.026 เพราะฉะนั้นเลขทั้งหมดได้แล้วครับ เลขที่อยู่ทางซ้ายมือคือเลขที่สำคัญนะครับ ก็ ผมขยายให้ดูนิดนึงอ๋อมันไม่ใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะ โอเค นี่คือ rate นะครับ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ทางซ้ายคือชั้นนะครับ ทางขวา คือเปอร์เซ็นต์ที่จะออก Stygian Stone ดูได้เลยนะครับ ชั้น 1 อยู่ที่ 6.28 ชั้น 2 7.5 นะครับ ชั้น100อยู่ที่ 17.6% ชั้น 90 อยู่ที่ 16.3% เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโอกาสไม่หนีกันมากนะครับ ถ้าใครสงสัยชั้นไหนเป็นพิเศษก็เอาสมการด้านบนไปพอตต่อได้เลยนะครับ fx เท่ากับ 0.1257955x บวก 5.026 นะครับสำหรับตัวเลขที่ผมมองเนี่ยนะครับ ชั้นที่คนปกตินิยมฟาร์มก็คือชั้น 70 80 90 100 เนี่ย rate drop แทบจะไม่ได้หนีจากชั้น 130 หรือ 120 มากเลย เพราะฉะนั้นเน้นจำนวนรอบดีกว่านะครับ จากความคิดเห็นของผม ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาตัวเลขมาฝากกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ